สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาต่อกระโปรงนะคะ ค่ะ เซตแรกของลาย ซิกแซกเนี่ยนะคะ จบเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเซตที่สองนะคะ เชื่อมต่องานก่อนนะคะ โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อลงไปที่โซ่ที่สามของจุดเริ่มต้นงานนะคะ ดึงไหมผ่านได้เลยนะคะค่ะ เซตแรกมีทั้งหมดห้าแถวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเซตที่สองนะคะ แถวแรกนะคะ แถวแรกก็จะขึ้นเมล็ดบัวตรงนี้เลยค่ะ ตรงหลักที่เราเชื่อมต่อเลยนะคะ ก็จะตรงกับด้านล่างพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหลักเดียวกันพอดีเลย ขึ้นโซ่สามนะคะเสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม ดึงไหมขึ้นมาอีกสี่ครั้งค่ะ ค่ะ แล้วก็ปลดทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วเมล็ดบัวต่อไปก็จะมาขึ้นตรงกับตัวนี้ค่ะ ตรงหลักนี้นะคะ ก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นหลักไปเรื่อยๆ หลักที่หนึ่งนะคะหลักที่สอง โซ่หนึ่งแล้วก็หลักที่สามนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้เจ็ดหลักแล้วนะคะ เมล็ดบัวตัวต่อไปก็จะอยู่ตรงกับตัวแรกของลายนะคะ ตรงนี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นเมล็ดบัวเหมือนเดิมค่ะ ดึงไหมขึ้นมาทั้งหมดห้าครั้งนะคะ เสร็จแล้วปลดทีเดียวเลยนะคะ ลายจะอยู่ตรงกันกับตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นหลักไปเจ็ดครั้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เมล็ดบัวก็จะมาอยู่ตรงกับตรงนี้นะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง สอง สาม มันไหมพันกัน ค่ะ แล้วก็ไปที่หลักที่สี่ ห้า หก หลักที่เจ็ด ค่ะ พอได้เจ็ดหลักแล้วเสร็จแล้วเมล็ดบัวจะอยู่ตรงกับตัวนี้นะคะ ตัวเริ่มต้นของลายเลย โซ่หนึ่งแล้วก็ขึ้นเมล็ดบัว ดึงไหมขึ้นมาทั้งหมดห้าครั้งนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวของเมล็ดบัวจะอยู่ตรงกับตัวแรกเนี่ยค่ะ ค่ะ แถวที่หนึ่งนะคะของเซตที่สอง ก็ถักวนรอบงานได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นแถวที่สองเลยนะคะ แถวที่หนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ พอแถวที่สองก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ จริงๆคือ copy อะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถักให้ดูทุกแถวนะคะ ห้าแถว แถวที่หนึ่งค่ะ วนรอบงานเลย เดี๋ยวจะมาขึ้นแถวที่สองนะคะ